สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเพลงโคราชบูไม่น้อยกว่าใครของพี่เสก Loso นะครับเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เสกไม่ค่อยได้เอาไปเล่นสดนะครับผมแต่มันเป็นเพลงที่เจ๋งมากอีกเพลงนึงนะฮะมันได้อารมณ์แบบชาวบูจริงๆเลยครับเป็นเพลงแบบสไตล์อกหักหน่อยนะครับแล้วก็ได้สำเนียงบูแบบพี่เสก 100% เลยครับผมชอบมากๆเลยเพลงนี้นะครับก็เลยอยากแนะนำว่าหลายๆคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็ลองไปฟังดูได้นะครับชื่อเพลงโคราชบูไม่น้อยกว่าใครนะครับเพลงนี้ต้นฉบับจะ drop สายลงทุกเส้นนะครับครึ่งเสียงครับแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ D7 นะครับหลักๆทางคอร์ดที่เราจะโซโล่กันในเพลงนี้ก็จะใช้2คอร์ดเท่านั้นครับก็คือ D7 นะครับแล้วก็ G7 ครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเพลงนี้นะครับคลิปนี้ผมมาแนะนำเพลงนะครับไม่ได้มาสอนเพลงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับเพลงโคราชบูนะครับก็จะใช้2คอร์ดนะครับหลักๆหมายถึงท่อน intro แล้วก็ท่อนโซโล่นะครับแต่ว่าถ้าในเพลงก็จะมีคอร์ดอื่นๆเข้ามาเสริมนะครับอย่างท่อน intro จะเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือจะเล่นคอร์ด D7 นะครับ D dominant 7 เป็นการเล่นที่แบบกรีดคอร์ดทีหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น G7 ครับ จะเล่น2คอร์ดครับ โอเคมาพูดถึงท่อนโซโล่เลยแล้วกันนะครับผมเคยแกะท่อนโซโล่เนี่ยนะครับนานละเพลงนี้เคยแกะไว้ปีก่อนๆนานแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบเหมือนพี่เสกเป๊ะๆนะครับเพราะว่าแกะไว้ค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้อยากพูดถึงเพลงนี้นะครับสำหรับทางคอร์ด D7 กับ G7 เนี่ยสเกลที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็น D blue scale ได้นะครับก็จะใช้เป็น D minor blue scale ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น D minor pentatonic ก็ได้นะครับเพราะว่าทางคอร์ดเนี่ยจะติดตัวแฟลต7อยู่นะครับก็คือจะมีตัว C ด้วย นะครับบันไดเสียงของ D dominant 7จะเป็นตัวแฟลต7นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น D minor blue scale ก็ได้ ก็จะเพิ่มตัวแฟลต5แล้วก็มีตัวแฟลต7ด้วยนะครับมาพูดถึง part โซโล่นะครับ part โซโล่เนี่ยขึ้นต้น part โซโล่พิเศษจะอัดไว้เป็นการรัวสาย2เส้นนะครับในบล็อกของ D minor pentatonic นะครับก็คือ นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาเล่น จะมีการ vibrato นะครับคือการขยี้สายนะครับอันนี้ผมเล่นประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือตรงนี้จะเล่นเป็น D minor pentatonic นะครับ มีการขยี้โน้ตตัว G ไว้นะครับ ตรงนี้มันจะซับกับคอร์ด G dominant 7 พอดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีการไล่โน้ตเสียงต่ำนะครับ เป็น D minor แต่ตรงนี้นะครับจะเล่นเป็นโหมดครับ ตรงนี้เราจะเล่นเป็น D Dorian mode นะครับ พี่เสกจะเล่นเป็นตัว Dorian คือโน้ตตัว B ดันเข้าหา C นะครับ แล้วก็มีการขยี้นะครับ เท่าที่จำได้ มีการแบบดันซ้ำๆนะครับ ตรงนี้ซุ้มเสียงก็จะเปลี่ยนไปเป็น Dorian mode นะครับ ก็คือ เป็นรูปแบบ D Dorian mode นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มาต่อด้วยดันเสียงสูง ตรงนี้มันจะเข้าคอร์ดวนใหม่ของ D7 นะครับ คือดันเข้าหาโน้ตตัว A เลย อันนี้เราจะดันเข้าหาคอร์ดโทนปกติก็คือดันเข้าหาโน้ตคู่ 5 นะครับ แล้วเราจะกลับมาโน้ตตัว G ซึ่งจะเข้าหาตัวคอร์ดโทนของ G7 นะครับ แล้วก็มีการขยี้รัวๆ ประมาณนี้ครับท่อนโซโล่นะครับท่อนกลางนะครับ หลักๆคือพี่เสกผมวิเคราะห์เลยนะพี่เสกจะใช้เป็น D minor pentatonic เป็นหลักเลย นี่นะครับก็คือเล่นขยี้แบบสไตล์สำเนียงบูที่เศร้าอกหักเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะใช้เป็น D Dorian นะครับ หลักๆคือเราจะเน้นเป็น feeling แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าให้ผมเสริมนะครับ คือทางคอร์ดแบบนี้มีแค่ 2 คอร์ด แล้วก็เป็น Dominant 7 เนี่ย เราก็สามารถ improvise ใส่ได้เลยนะครับ โดยเราจะยึดเป็น D minor pentatonic ก่อนนะครับ ถ้าคิดง่ายๆ แต่ว่าต้องให้ได้ซุ้มเสียงของสำเนียงบูหน่อยนะครับ ถ้าเล่นเป็น D minor pentatonic เมื่อกี้ผมก็ใส่ flat five แล้วก็ใส่เติมเป็น blues scale นะครับ flat five เนี่ยทำให้มันดูหม่นๆดูเศร้าๆดี นะครับเมื่อกี้ก็ใส่ตัว Dorian ไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อยากแนะนำว่าให้เราลองฟังจนจบเพลงนะครับมันจะมีท่อนท้ายที่พี่เสกแบบ improvise เป็นลูกโซโล่แบบตอดมาเล็กๆแล้วก็ใช้เสียงโหยหวนด้วยนะครับก็ลองฟังดูนะครับก็มาแนะนำดูครับสำหรับใครที่สงสัยในด้านเพลงใดๆหรือว่าในด้านสเกลใดๆนะครับอยากให้แนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ครับสวัสดีครับ